MG ช้างอุดรธานีสวัสดีครับ ตอนนี้คุณลูกค้าทุกท่านอยู่กับ MG ช้างอุดรธานีกับ เอ็ม จี โฟร์ Electric ครับ ตัวรถตอนนี้อยู่ที่สาขา MG ช้างอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะพาดูตัวรถ เอ็ม จี โฟร์ นะครับ ซึ่งจะพูดถึงความแตกต่างของตัวรถนะครับ ในรุ่น D ในรุ่น X ครับ ซึ่งตัว D ที่เราเห็นในประกาศนะครับ จะราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น X จะอยู่ในราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีราคาต่างกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับ ในรุ่นนี้ครับคุณลูกค้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ข้อมูลที่ยังขาดเหลือนะครับจตุพลจะรีบมาอัปเดตคุณลูกค้าให้ได้รับชมและรับฟังกันทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับคลิปตอนนี้ครับก็จะพามาดูความแตกต่างในราคา หนึ่งแสน บาทนะครับจตุพลได้รวบรวมข้อมูลไว้อยู่ที่ สิบหก รายการครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจุดที่ หนึ่ง กันเลยครับ ในความแตกต่างของจุดที่ หนึ่งสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ Electric ครับ เราจะมาดูด้านท้ายรถกันครับ ด้านท้ายรถนะครับก็จะมีเรื่องของไฟท้ายเป็น position นะครับ แล้วก็เรื่องของที่เป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ เป็นส่วนที่ หนึ่ง และส่วนที่ สอง นะครับ ด้านท้ายเขาจะมีไฟเป็นแนวยาวครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับจตุพลต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนเลยนะครับสองครับเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็น Twin Aero Spoiler ครับ ตัวท็อปเท่านั้นที่จะมีฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฟท้ายแบบยาวครับ เป็นส่วนที่ สอง นะครับ พอส่วนที่ สาม เสร็จนะครับ ก็จะคือเรื่องของเป็นเบาะ two-tone ครับ เบาะ two-tone หมายถึงอย่างไรบ้างนะครับ จะเป็นสีเทาตัดกับดำครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบาะนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ครับคุณลูกค้า เป็นเบาะ two-tone นะครับ สีเทาตัดดำนะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นตัว X เท่านั้นนะครับ จะเป็นเบาะ two-tone ซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นตัว D จะเป็นเบาะดำล้วนนะครับ ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของสี two-tone ที่เป็นเรื่องของสีที่ทำให้มีหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะครับ หลังคาด้านบนเป็นสีดำก็คือจะอยู่ในเฉพาะตัว X เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เลยฮะ หลังคาด้านบนจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นหลังคาดำก็จะเป็นตัว X เท่านั้นเป็นส่วนที่ สาม นะครับ สี่ครับก็คือเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของกระจกออโต้นะครับคำว่ากระจกออโต้หมายถึงว่าเป็นกระจกไฟฟ้าครับ แต่ว่าจะเป็นขึ้นและลงทั้ง สี่ บานสำหรับตัว X แต่ในรุ่น D นะครับจะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งด้านหน้าเท่านั้นนะครับ โอเค เรื่องของระบบออโต้ครับก็คือหมายถึงการกดปุ่มครั้งเดียวลงไปเลยนะครับ แล้วก็เกาะขึ้น หนึ่ง ครั้งมันก็จะขึ้นไปเลยนั่นคือเป็นกระจกแบบออโต้ทั้งขึ้นและลงนะครับสำหรับตัว X ครับ ต่อมาในส่วนต่อไปครับ ก็อยู่ในจุดที่ หก นะครับ ก็คือ Wireless Charge ครับคุณลูกค้า Wireless Charge ตัวท็อปจะติดตั้งนะครับ Wireless Charge มาให้นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ตรงคอนโซลกลางก็สามารถติดตั้งเป็น Wireless Charge ได้นะครับ ก็คือเราจะชาร์จมือถือโดยแบบไร้สายได้นั่นเองสำหรับตัว X เท่านั้นนะครับ จุดต่อมานะครับก็จะมาในส่วนของเดี๋ยวไปดูด้านนี้กันเลยครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติครับคุณลูกค้า กระจกตัดแสงอัตโนมัติคือตรงไหนนะครับคือบริเวณนี้ครับ ในรุ่นท็อปครับจะให้ฟังก์ชันกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แต่รุ่น D จะเป็นกระจกมองหลังนะครับ แบบปรับปรับตัดแสงเองด้วยมือนะครับ ต่อมาในจุดต่อไปครับก็คือเรื่องของระบบ iSmart นะครับ ในรุ่น X นะครับจะติดตั้งเป็น iSmart มาให้ แต่รุ่น D ไม่ได้ติดตั้ง iSmart มาให้นั่นเองครับ ทีนี้ในฟังก์ชันต่างๆครับก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ในตัวรถกันเลยครับ ด้านท้ายรถนะครับ เดี๋ยวได้ดูใครที่ได้ดูรีวิวในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับสำหรับจตุพลนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวแบบเรียวๆนะครับ ก็พาดูรถตัวจริงอ้อมคันรถนะครับ ไปด้านในรถกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ในรถกันแล้วครับ ในรถนะครับตรงจอกลาง สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ มีให้เหมือนกัน และจอหลังพวงมาลัยขนาด เจ็ด นิ้วก็มีให้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจตุพลจะพาดูนะครับ ก็ในส่วนของส่วนที่เป็นจุดที่เป็นแตกต่างนะครับ ก็คือส่วนแรกเลยเราก็พูดถึงตัวกล้องรอบคันนะครับ Around View Monitor ตัวกล้องรอบคันตัวนี้นะครับ จะอยู่ในรุ่น X ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ และต่อมาครับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายก่อน ตั้งแต่ตัว D และ X ก็จะมีฟังก์ชันที่มีให้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัจฉริยะนะครับ รวมถึงเรื่องของตัวฟังก์ชันของอในฟังก์ชันเรื่องของ Lane Keep นะครับ Lane Keep ตัว D ก็มีมาให้แล้วนะครับ แต่อะไรที่จตุพลไม่ได้พูดถึงนะครับ หมายคือหมายความว่าคือส่วนที่แตกต่างนะครับ ซึ่งซึ่งส่วนที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอ่า Traffic Jam Assist คือระบบช่วยขับขี่ตอนที่รถติดตัวนี้ก็จะมีให้อยู่แล้วครับคุณลูกค้าทั้ง D และ X แต่วันนี้จตุพลจะขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นความแตกต่างเพิ่มเติมจากที่เราพูดคุยเมื่อสักครู่นะครับ เรามาที่ตัวรถยนต์นะครับ เราจะเห็นชื่อเลยครับ อย่างแรกครับ ระบบช่วยขับขี่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ เตือนก่อนการชนด้านหน้า ตรงนี้มีให้เหมือนกันนะครับ โอเค มาถึงตรงจุดนี้เลยครับ จะเกี่ยวกับด้านนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับที่ตัวท็อปมีแล้วก็ตัว D ไม่มีนะครับ ก็คือเรื่องของอ่า อาร์ ดี เอ ก็คือระบบช่วยขับขี่ด้านท้ายรถของเรานะครับหนึ่งครับ ระบบ Door Open Warning ระบบช่วยเตือนก่อนการเปิดประตูนะครับ และก็สองนะครับก็คือเรื่องของระบบช่วยเตือนจุดอับสายตานะครับ ซึ่งตัว D ไม่มีแต่ตัว X มีนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อออก เมื่อต้องการจะเปลี่ยนเลนหรือว่า Lane Change Assist นะครับ ตัว D ไม่ได้ติดตั้งมานะครับ แต่ตัว X ติดตั้งมา อาร์ ซี ที เอ ครับ ระบบช่วยถอยออกจากช่องจอดก็คือหมายถึงเวลาที่เราถอยออกครับ ก็คือเราจะมีเรดาร์มุมเฉียงไป ยี่สิบห้า เมตร คอยเตือนว่ากำลังมีรถเลื่อนเข้ามานะครับ ในเหตุการณ์ที่ลูกค้าจอดรถที่เซเว่นปตทลูกค้าจะนึกออกเลยครับว่าเรามีความกังวลในมุมเฉียงมาก ตัวนี้จะมี อาร์ ซี ที เอ ให้ในรุ่น X นะครับ พอในเรื่องของ อาร์ ซี ที เอ เอกก็จะมีเรื่องของ อาร์ ซี ที บี ครับ อาร์ ซี ที บี นะครับ ตัวระบบเบรกเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ก็ยังใหม่กับจตุพลอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปในส่วนครับ เข้ามาที่ในฟังก์ชันต่างๆ ระบบช่วยขับขี่ครับ โอเค ในฟังก์ชันตัวนี้ แต่ทีนี้ครับจริงๆแล้วมันจะเหลือในฟังก์ชันของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ อาร์ ซี ที บี อีก แต่ว่าด้วยความว่าหน้าจอตัวนี้ยังใหม่กับจตุพลอยู่อาจจะตกบกพร่องประการใดนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ที่ยังหาตำแหน่งนั้นไม่เจอ อาร์ ซี ที บี คือก็คือทำงานต่อเนื่องจาก อาร์ ซี ที เอ ครับ ก็คือนอกเหนือจากการเตือนจะมีการเบรกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเบรกในขณะที่เรายังไม่หยุดถ้าจะมีวัตถุที่จะมาชนเรานั่นเองครับ โอเค นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันอยู่ที่ผมไล่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้ายนะครับ เรื่องของท้ายความยาวเป็นไฟท้ายยาวๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของสปอยเลอร์หลังนะครับ คุณลูกค้าสปอยเลอร์หลัง แล้วก็จะมีเรื่องของเบาะ two-tone กระจกออโต้นะครับ เดี๋ยวผมโชว์เรื่องกระจกออโต้ให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ ก็คือเรากดตรงนี้ครับหนึ่งครั้งแบบนี้ลงนะครับ ก็จะลงออโต้เลย อันนี้ก็คือตัวท็อปจะให้มาทั้งสี่บานนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติ เรื่องของ Wireless Charge ที่มีมาให้ในจุดตรงนี้นะครับ เรื่องของเลนต่างๆ แล้วก็เตือนเอ่อเรื่องของระบบช่วยขับขี่ในด้านท้ายรถนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ และเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ ที่มีในเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ และเรื่องของระบบ iSmart นะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีคลิปหลายคลิปครับ เกี่ยวกับเรื่อง iSmart นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังพิจารณาและตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ หนึ่งแสน บาทมีอุปกรณ์แตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สิบหก รายการนะครับ ในส่วนของที่เป็นขาดตกบกพร่องหรือว่าปุ่มต่างๆ ในการใช้งานนะครับ นอกเหนือจากความแตกต่างในวันนี้แล้ว เดี๋ยวจตุพลจะทำคลิปให้คุณลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขออนุญาตโฆษณาว่า เอ็ม จี ช้างอุดรตอนนี้ตอนนี้มีรถให้คุณลูกค้าได้ดูได้สัมผัสนะครับ แล้วก็ดูออปชั่นแล้วนะครับ สวยมากครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในและข้างนอกนะครับ ในเรื่องของความสวยงามก่อนนะครับ แต่ว่าในส่วนของอุปกรณ์แตกต่างเมื่อสักครู่นี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่ตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกเป็นรุ่น D หรือรุ่น X ดีนะครับ ซึ่งตัวที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นรุ่น X ตัวท็อปสุดราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ การตกแต่งภายนอกหรือรายละเอียดต่างๆนะครับทำออกมาได้สวยงามนะครับ ความยาวของตัวรถก็คือตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ความสูง